อาซาหลอสวยสวยสวย
ด่านนี้มีหลุมมัน
นี่เสื้อกูเขียวด้วยด่านนี้กูชอบเลย
เข้าเครื่องครับเข้าเครื่องครับ
เข้าเครื่องเลยครับเข้าเครื่องเลยครับเข้าเครื่องเลยครับ
มันใหญ่ไปมันใหญ่
คนไทยต้องเข้าเครื่องอย่างเงี้ย
เฮ้ยถ้าเปิดกล่องแล้วเจอไฟฉายมันใช้สเต็ปตู้ได้นะใช้สเต็ปตู้ได้
เฮ้ยกระต่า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 ย
กูเทพ
เอาใครไม่รู้กลางหน่อยวะ อ๋อวินวอล์ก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 
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มาเป็นแพ็คคู่เลย
ไม่เป็นไรโดน
กูไม่สนนะเด็กเพื่อนกูไม่สนนะเด็กกูไม่สนนะเด็ก ไงกูก็เอาเสร็จมาเด็ก อ้าวไม่โดนด้วยเอาดิไม่โดนกูด้วย กลอกโดดไปหนึ่งทีโดนจนได้
มันมีรูขวาบนป่ะไอ้รูดัน แดง
อุ้ยอุ้ย เปรี้ยวปากกับผมเลยเมื่อกี้
เฮ้ยรอบนี้มันตึงจังว่ะ
รอบนี้มันของจริงของจริง
เฮ้ยแขวนสามเลยเหรอ
สามสามสามเราได้สองเครื่องเราได้สองเครื่องเราแข็งกูไม่สนกูแข็งหมด
เอ้ยมันขาดย่อไหวเลยเหรอ
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่เอกมาเลย
เอาวิทยา วิทยาตาย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยทำไมเครื่องมันเป็นสีแดง
เฮ้ยมันของจริงว่ะ ต้องเมมแล้วหน่อยอ่ะ
เมมหน่อยครับ
เมมหน่อยเสียไม่ได้แล้ว
เสียไม่ได้ครับ
อ๋อล้มกันรัวๆเลยรุ่น
ปัดบ้านฟ้าให้ปัดบ้านฟ้าให้ปัดบ้านฟ้า
ไอ้เหี้ยผมยืนเช็คสปอตรอบผินอยู่โดนขวานปลา
ให้มาเลยครับให้มาเลยครับให้มาเลยครับพร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
ปั่นไฟอยู่คนเดียว
พี่เอาหน่อย
ได้ได้ เอามันหน่อยเอามันหน่อยเอามันหน่อยเป๋า
เอาหน่อยพี่เอามันหน่อย
ไอ้วินวอล์กอยู่ซ้ายล่างพี่
โอเคโอเคโอเคเอามันหน่อยเอามันหน่อยเอามันหน่อย
ฝั่งซ้ายเป็นทางนี้
ได้ใจเยอะเกินไปแล้ว
ไม่พ้น
มันไปบ้านเล็กไอ้เหี้ยมันเป็นลุมคนอ่ะ
เขาเอ้ยมาบ้านเล็กเหรอนี่อ่ะกูว่าเอ้ยเหี้ยแล้วเฮ้ยเหี้ยลูกกูไอ้ฟัน
เดี๋ยวรอดึงพี่เอกข้างบนให้เดี๋ยวรอดึงพี่เอกข้างบนให้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งลุมกูเลยไอ้เหี้ยเห็นกูอยู่บ้านเล็กหมดแม่งดึงกูเลย
กินเทพกินเทพ
นี่ไงมาแล้ว
กินเตี้ย
ไอ้นี่อ่ะได้ลุมไอ้นี่ได้
กระต่ายขึ้นไปหมดแล้วนะ
กูมันเห็นผมแล้วมันจะปาผมมันเดินนะ
ใช่ใช่
เอ้ยมาบ้านเล็กมาบ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก ด้านล่าง
อยู่บนแล้วบน
ตรงกลางตรงกลางปั่นสามตรงกลางปั่นสามครับ
เฮียตีโคตรปิง
ไม่ยัดทุกดอก
นอนไม้พี่ตาลนอนไม้นอนไม้พี่ตาลนอนไม้ได้
ได้ที่ไหนได้เฮียปฏิไปเอาใต้ล่าง
ปั่นอยู่ขวางทาง
ให้กลับไปหาพี่ตาลพี่
สวยสวยสวย
ไป
รอประตูรอประตูรอ ประตูรอประตู
สวย
นัดรวมหน่อยนัดรวมวิ่งออกพร้อมกัน
ประตู ออกขวาออกขวาประตูขวาสองบานเราออกขวาได้เราเดี๋ยวเรารวมเดี๋ยวเรารวม
เยลีดบล็อกทีมึงแย่งกูไอ้เหี้ย
ผมเปิด
ลูมิวเดี๋ยวลูมิวโอเคโอเค
ขวาไม่สองประตูขวาบนหรือวะ
ขวาบนขวา
เฮ้ยเป็นแฟนพี่จานหน่อยเนี่ย
ขวาบนออกขวาบนออก
เฮ้ยมันเห็นนะใครไม่
เจอกันบ้านใหญ่เจอกันบ้านใหญ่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 เจอกันบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่เลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะถ่ายไปไหนพี่จาน
ช่วยด้วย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 
เปอร์ตายแล้วน้องเปอร์
ไม่ตายไม่ตาย
เออแต่เก่ง
ไอเปอร์คานเปอร์คานขวาบนเปอร์คานขวาบนไปเรื่อยเปอร์คานขวาบนไปเรื่อย
โอเคโอเคผมกำลังไป
โอ้ยเฮ้ยโดนไล่วะโอ้โดนลุมขวาบน
ไม่ไปมึงไปขวาบนเลยมึงเข้าไปขวาบนเลยไปถึงหน้าประตูเลยไอเตียเข้าหน้าประตูไปเลย
หนูติดจันเลยอ่ะ
ผมนะ
โอ้ย
ประตูขวาบนยังไม่เสร็จนะ
อยู่หน่อยหน่อย
พี่อยู่ได้พี่อยู่ไว้พี่อยู่ไว้
ผมลองช่วยล่างครับ
ขวาบนยังไม่เสร็จนะ
มาดิ
พี่น้องอยู่บนอ่ะอยู่กับใครวะล่ะขออยู่
อยู่ผมอยู่ผมอยู่
ตายอยู่ตายอยู่ขวา
ไป
อยู่กับลุงอยู่กับลุงอยู่กับลุง
มีคนลงไปช่วยอย่าง
กูเหย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยวผมไปหาคน
ประตูยังไม่เสร็จนะ
เออกูเปิดให้ขวาบนอ่ะกูเปิดให้กูเปิดให้
แมวแมว
มึงเอากลับไปเลี้ยง
อะไรน้อง
รอดึงล่าง
อะไรน้องเอาไปสองทีลมๆอ่ะ
มาฮิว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 
อะไรน้องอะไรแล้ว
หลัง
ยื้ออยู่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 ขวาบนยื้ออยู่ขวาบนยื้ออยู่ขวาบนยื้ออยู่ขวาบนครับยื้ออยู่ขวาบนครับ
รอช่วยล่างหน่อยรอช่วยล่างหน่อยรอช่วยล่าง
ได้รอดึงให้รอดึงให้
รอช่วยล่าง
เฮ้ยไปบ้านใหญ่รวมบ้านใหญ่เว้ยรวมบ้านใหญ่รวมบ้านใหญ่
ดึงให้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 
เฮ้ยหรือเราลงไปที่เสาหมดเลยพี่ทีเดียวเฮ้ยขึ้นมา
มา
อยากฮิวด้วยไม่คุยละ
ไอ้มันอยู่ขวาบนสองตัวเลยมันอยู่ขวาบนสองตัวเลย
อยู่กับใคร
ไปยังมันไม่เจอใครปะ
มันไม่เจอใครไม่เจอใครแอบเดี๋ยววิ่งออกพร้อมกันเลย
มาเจอผมอยู่ขวาบนผมออกได้ผมออกได้
ไอ้วิ่งลงบ้านใหญ่ลงบ้านใหญ่ลงบ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ผมออกขวาบนแล้ว
ไปดิไป
วันนี้ออกมาตรงนี้อย่าวิ่งตรงนั้นวิ่งนั้นมันหยุดถ้ามันปามึงโดนมึงล้มเลยนะเว้ยถ้ามันมีตัวดัก
ฝั่งซ้ายป่ะมาฝั่งซ้ายป่ะ
เออออกมาออกค่อยๆออกมาเรื่อยๆอ่ะเลาะมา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 
ไอ้ชุดที่ตาย
วิ่งเลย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 มาแล้ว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 
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังนะไอ้ยืนหน้าประตูยืนหน้าประตูยืนหน้าประตูย่อหน้าประตูหน่อยย่อหน้าประตูหน่อย
ยืนเป็นบอลแบนยืนเป็นบอลแบน
เหรอไอ้วินบล็อกหายไปไหนวะ
บอลแล้วเว้ยเหี้ย
เรียกเพื่อนหน่อยไปเรียกเพื่อนมาไหนเหรอ
ไอ้เหี้ยมันไปแล้วว่ะไอ้วินบล็อกหายแล้วว่ะ
ที่มันบอกงอนวะเนี่ยไอ้สัตว์
มันรอออกวอล์กขวด
โอ้ย killer นี่มีตาปะวะ
ก็มันอยู่แถวนั้นอะ
เฮีย
ไปวะ
ผ่อนจัด
โอ้โหกระต่ายเวลร้อยอะเรียกว่ามันปลาแบบอันนี้อยู่แล้ว ปลาสูตร
สวยบ้านฟ้าบ้านฟ้า บ้านฟ้าปันสี่บ้านฟ้าปันสี่บ้านฟ้าปันสี่
นะครับเฮ้ยแถบตัวหนึ่งนะ
ที่ขวากลางปั่นได้แล้วแต่ แยกปั่นนะไอ้สัส
โอ้โหเป็นบ้า
กระต่าย
ขอที
เจอว่ะ
แล้วมันอยู่ขวากลางนะกระต่ายแต่
เครื่อง
เครื่อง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 
ไปฉายมา ลูกพ่อ
เอาไปบนนะ
แถบวางบ้านใหญ่มาแล้วนะ
ได้เฮีย
โซนบ้านใหญ่น่าจะเยอะอะดูอย่างคงแล้วแถบ
เฮ้ยกระต่ายอยู่ ไม่เอาทิ้งเฮ้ยไล่อยู่ขวาบนกระต่ายอ่ะ ทิ้ง
แถบมันมาจากซ้ายแถบมันมาจากซ้ายมันวางฝั่งซ้ายไว้
บ้านใหญ่บ้านใหญ่พี่ไอ้แค่มันกลับมาผมบ้านใหญ่ ผมเจ็บทีนึง
อุ้ย
ใครก็ได้ช่วยผมที
โอ้
เยี่ยมไปหวาน
โอ้โห
มันจะแอคทำไมวะต้องหมุนต้องปาเสร็จแล้วหมุนตัวนะมันจะแอคทำไมวะ มันจะแอคทำไมอ่ะ
ช่วยด้วย
จริงจริง
ช่วยด้วยครับโดยขวาบน
โอ้โคตรโง่ไป
โอ้ยโอ้ยแถบไอ้เหี้ยเฮ้ยหยุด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 ใครปั่นอยู่ใครปั่นอยู่สายกลางใครปั่นอยู่สายกลางใครปั่นอยู่สายกลาง
อุ้ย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 ดูแถบ
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
เข้าใจ
โอ้ยกูเสียว
ไล่โง่ๆเลย ไม่เซ็ตแล้วเหรอ
มันเซ็ตโซนบนเว้ยโซนล่างมันไม่ค่อยมีล่างมันลงมาเล่นล่างอะจบเลย มันเซ็ตแค่โซนบน
ไม่ได้พี่มันเอาไอ้ต่ายมาบีบผมอยู่ไอ้ต่ายมาบีบผมอยู่ ไอ้ที่มันลมผมมันลุมผม
ไม่มีคนช่วยครับไม่มีคนช่วยครับ
ช่วยได้เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้มันกลับไปตรงนั้นมันไปช่วยยังไงอะ
มันลุมผมบ้านใหญ่ มันลุมผมมันลุมผม
มันรู้พี่ตาซ้ายบน
ลุมผมได้หมดช่วยด้วย
พี่ตามันดัก
ดึงให้ผมดึงให้ผมดึงให้
ไปไม่ได้
คนเดียว
มาดิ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 
แข่งเต็มระบบแข่งเต็มระบบ
มาดิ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 
แข่งเต็มระบบ
มาดิมาดิ มาดิ
สวย
มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ
ไม่รู้ไม่รู้
สายสุดอุ้ยโอ้โห สายสุดโอ้
สวย
บ้านใหญ่ ได้ เรียกกูนักปั่นเลย
โอ้โหตรงนี้มีแท็บกูปลดให้อยู่บน
ไม่เห็นออร่านะมันทึบเครื่องไม่เห็นออร่า
อยู่ในร่างกับใครอ่ะ มีกระต่ายเสียงหล่อจัด
รอบแรกดักพับมันเลย1,000แน่นอนกระต่าย
กระต่าย
มันก็ลืมเหมือนกัน
เครื่องไม่เดินเครื่องไม่เดินเครื่องไม่เดิน
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เอ้า
ของเครื่องคนเดียวนะ
ไอ้ยี่แถบแล้วมันหมักทำไมไอ้เหยียบทุกคนเลย ไอ้เหี้ยทำไมแถบนั้น
โอ้ไม่
เสียการว่าเหยียบแต่ของนี้เราแล้วเหรอ ไม่เสียไม่เสีย
ไปแล้วมาขวาล่างแล้ว
ตายลงไปตายลงไป ตายลงตัดเครื่องไหนพี่เบส
มันทำผม
พี่อยู่บนเสาน้อง
มันเฮ้ยมันทืบเครื่องเหี่ยวล่างทืบเครื่องเหี่ยวล่าง
ตามไม่ได้หรอกตามไม่ได้หรอกเปอร์กูมากูมากูมาเปอร์กูมา
มา
เดี๋ยวสับตัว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 กูอยู่ให้กูอยู่ให้กูอยู่ให้ เดี๋ยวสับตัวเดี๋ยวสับตัวเดี๋ยวสับตัวพับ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 สวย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 เดี๋ยวสับตัวเดี๋ยวสับตัวเดี๋ยวสับตัว นั่นแหละสับตัวไม่รู้แล้วจังหวะสับตัวจังหวะสับตัว
อยู่กู
เรียกอยู่ได้พี่
ได้ โอ้โหดูแถบไม่เดิน
ทิ้งนะทิ้งนะทิ้งนะ
มาเบสมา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 
คนละฝั่งเลยพี่อยู่ฝั่งนี้
ได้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 เฮ้ยมันเอาเรามันเอาเรา เฮ้ยไอ้เหี้ยก็ตายมาอีกโอ้เป็นเรื่องครับเบส ชิบหายแล้วงานนี้
ใครเสร็จสองยังไม่ตาย
โอ้โหกี่ตัวเนี่ย
อยู่ล่างอยู่ล่างบ้านเล็กบ้านเล็กอยู่ไหน
ดำดำมาดำดำมาแล้ว
โอ้ยแถบโอ้โหไอ้เหี้ยแถบข้างบนโคตรเยอะเลย แถบข้างบนเยอะจัด
มีคนไปช่วยยัง
ไอ้เชี่ยพี่แถบไอ้สัตว์เลย
โอ้พิเตยา
นี่เครื่องเดียวกันปะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยใครอยู่บ้านเล็กเมื่อกี้ช่วยฉันด้วย ดูมันเฟดดี้แผ่นก่อนเลยเฮีย
ประตูขวากลางประตูขวากลางขวาบน เปิดขวากลางเปิดขวากลางให้เปิดขวากลางให้เปิดขวากลางให้
ล่างน้อง
ดีเป็นใหญ่แล้ว
เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะมันมาว่ะเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เปิดเดี๋ยว เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรวะ
สแกนแบบอยู่สแกน
ขอดูฮิวของฮิวด้วย
สแกนเอามันเพิ่มนะ วางเลย
โอ้โหเพื่ออะไร
มันกลางแถวข้างบน
เอ้ยคนนู้นเป็นลุมฮิวกับผมหน่อยผมเป็นฮิวกับเพื่อน
ไอ้บน
เฮ้ยแอบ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 ไปหมดวิ่งออกพร้อม8คน พร้อมกัน
เฮ้ยมันจะเอาแถบ
เฮ้ยเหี้ย
พี่เอกพี่ ตายแล้วบอกพี่เอกนะ
พี่เอกอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยกระต่ายลุมไอ้สัตว์กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุมขวากลางขวากลางขวากลาง
แถบอยู่กับพวกผม
ไอ้เหี้ยแล้วกูวิ่งเข้าหาเลยกูวิ่งเข้าหาเลยกูวิ่งเข้าหาเลยซัมมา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 เลยกูซัมมาเลยกูซัมมาเลยสัตว์
เรามารับหน่อยรถแตก
มึงเปลี่ยนร่างดิมึงเปลี่ยนร่างดิ
ตบล่างตบล่างตบ ล่าง
สับสนสับสน
อยู่ได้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 
เชื่อมสิ
ผมว่าใครเนี่ย
ผมไม่บอก
กุบได้กุบได้อยู่กุบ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 อยู่
มาน้องเอ้ยสวยสวยโง่โง่
ไปรับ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 ใครไม่เจ็บไปรับ
คนไม่เจ็บมันเปิดประตู
กูอยู่ขวาขวาล่างกันไดเปอร์พวกกูอยู่ขวาล่างกัน
ไม่เดี๋ยวผมไปช่วยดังช่วยดัง
โอ้ยไอ้เหี้ยวนให้ไวเลยไอ้สัตว์
กระต่ายอยู่ไหนวะดำ
ไม่รู้อ่ะพี่
กระต่ายอยู่ขวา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 
มันลงขวาล่าง
มีคนไปดึงเกนเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยสองคนสองคนสองคน
กูบล็อกอยู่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 บอกไว้บอกไว้
พี่แถบเอา
ไม่มีไม่มีไม่มีไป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 กูบล็อกอยู่กูบล็อกอยู่กูบล็อกอยู่
ไปไปไป
สวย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 
เพื่อกลับบนแฮมเบอร์กลับไปบน
ลบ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 มันดัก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 
เปิด
เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริงเฮ้ยฮิวได้บ้านเล็กบ้านเล็กฮิวได้บ้านเล็ก
โอ้โหเฮียเจอเปอร์
ไม่นุสกา
ประตูไหน
มันปาโดน
มาเวสเบสมา
มาพี่มามามาพี่
ประตูซ้ายด้วย
พ่อมึงจะวิ่งไวอะไรขนาดนั้นนะ
ผมเห็นออร่ามัน
ได้ไฟฉายนะ
เฮ้ยประตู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  ขวา
ไอ้เล่นกลางแบบไว้เล่นกลางแบบ
กูซ้ายสุดกูซ้ายสุดกูซ้ายสุดแล้วกูดักดักลูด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 
ซ้ายพี่ซ้ายล่าง
ได้ได้ครับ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 
เสร็จแล้ว
ซ้ายล่างครับ
กูซ้ายสุดกูซ้ายสุดกูไม่โยกกูไม่โยก
ใครไม่เจ็บไปรับ
กูซ้ายสุดกูซ้ายสุดกูไม่โยกกูไม่โยก
เฮ้ยโอ้โห
รับรับรับโอ้เต็มเลยเฮียโอ้โหวิ่งเลยไอ้ไอ้เหี้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย แล้วมาเล่นลุงกันหมดไอ้เฮียเนี่ยบอกตัวมันโหด